อันอยากสอบถามเบิ่งอันว่าอันคืออันผู้ใดอันอันแม่นี่อยู่อยู่ไสเกาะอยู่บ้านอยู่ไสเกาะ
อยู่สมุทรปราการ
โอ้เดี๋ยวนี้อยู่สมุทรปราการติ
จ้าเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการ
โอ้บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ทางไหนเนาะ
อยู่ศรีสะเกษ
โอ้เป็นคนศรีสะเกษโอ้อำเภอปทุมพรติ
อยู่ปทุมพร จ้า จ้าบ้านเดียวกันนั่นล่ะ
อืม เอ่อคือ
พี่สาวชื่อเฮียงนั่นล่ะ
โอ้ครับผมอ่าเป็นเป็นเป็นน้องสาวคือเป็นพี่สาวเกาะ
จ้า เป็นน้องสาวน้องสาวหล่าเพิ่น
โอ้น้องสาวหล่าไม่เฮี้ยง
จ้า
ครับผมอันคือว่าอันผู้ผู้เพิ่นลงอันไม่เฮี้ยงนี่เป็นเป็นผู้ใดก่อน
ไอ้อ้ายอ้ายเขาติดติดกันนี่ล่ะเพิ่นตายแล้ว
โอ
มื้อ้นี้เพิ่นโทรมาโทรมาประประมาณสิบเอ็ดโมงนี่ล่ะ
เพิ่นตายแล้วแต่ว่าเพิ่นเพิ่นไปเข้าร่างไม่เฮี้ยงติ
เพิ่นไปถาม จ้าไปเขาล่างเอื้อย
โอ
ก็เลยว่าก็เลยสอบถามมาเอาไปเขาได้จังได
้ เออ
เฮาก็ตามเพิ่นมาเพิ่นว่าจังซี่
อืม
มื้อนี้เพิ่นมีองค์เด้ว่าซั่นว่าว่าพี่สาวนี่มีองค์สองสามองค์เพิ่นว่า
เออ โอ
มีอ้งค์ดำองค์ขาวเพิ่นว่า
ครับอืม
จ้ามีองค์ขาวองค์ดำแล้วก็สิมีกุมารนำ
เออ
นี่เพิ่นเขามีกุมารหลายเพิ่นว่า
อืม
มื้อนี้เพิ่นก็เลยมาเว้าเพิ่นก็เลยฮ้องเพิ่นก็เลยไห
เออเพิ่นเพิ่นเว้าอีหยังสู่ฟังแหน่เว้าให้ฟังแหน่อันอันนี้บ่แม่นฝันเนาะ
นี่เพิ่นก็เลย บ่บ่ฝันเพิ่นโทรโทรมาคุยกับอีหลีเลยเนี่ย
โอ
มึงต้กใจอุ๊ยมึงตกใจอุ๊ยกูบอกกับผีตัวนี้ว่านึกเว้ากันอยู่นะบอก
ครับ โอ
เฮ็ดกับข้าวเที่ยงอยู่นะเฮ็ดกับข้าวประมาณสิบเอ็ดโมงน่ะ
้ โอ้ครับผมครับอืม
อุ๊ยกูคุย กูคุยกับผีตัวนี้โทรมาคุยได้จังไหนก็คิดนะ
เออ เออ
เพิ่นก็เลยว่าอ้าย
เพิ่นเพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นพี่ชายมาบ่เฮ็ดจั่งใดค่อยรู้ว่าเป็นพี่ชายมา
จ้า เป็นพี่ชายอีหลาไปเอิ้นเอิ้นเอิ้นหนูนี่เอิ้นอีหลาอีหลานะ
เฮ็ด โอ้เพิ่น
เอิ้นเอิ้นอีหลาจ้า
อืมเพิ่นเว้าให้ฟังหมดติว่าเพิ่นเป็นจั่งใดมาจั่งใดค่อยรู้ว่าเพิ่นเป็นพี่ชาย
อ่า เพิ่นว่าเพิ่นถึงยิ่งอ้ายถึงยิ่งนะล่ะเพิ่นว่าอ้ายถึงยิ่งว่าไอ้เขาว่าไอ้อ้ายไปลักไก่เขาเขาเลยมายิงเพิ่นว่าอ้ายเลยตายเอาก็เลยเอ้าอ้ายเจ้าคือตายซ้ำที่ซ้ำไอ้ตายแล้วตายอีกแท้ข่อยวาจั่งซี้
โอ้ อืม โอ้ โอ้
เจ้าคือตายแล้วตายอีกอ้ายโอ้ก็ว่าอ้ายไปลักไก่เขาเพิ่นว่า
เออ
มันนี่ก็เลยเอ้าไปลักไก่เขาอีนี่บอกบ่เขาใส่ร้ายอ้ายเพิ่นว่า
เออ
ก็บอกอ้ายขึ้นฮอดโตเด้ออ้ายขึ้นฮอดโตเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ขึ้นฮอดอีหลาเพิ่นว่า
เออ
อ่า
อืม
หนูก็เลยว่าสิให้สิบอกหวยน้องเด้อซื้อเอา
อืม โอ้อัน ที่ไปที่มาของเพิ่นก็คืออั่นเพิ่นเข้าร่างแม่เฮียงแล้วเพิ่นก็เลยโทรไปหาอั่น
เพิ่นมาบอก จ้า
แม่แม่หยังก็ชื่อนี่
แม่จ้าแม่
ชื่อแม็ก
จ้า
โอ้แม่แม็กครับ เอฟ ซี ครับผมอันอ่าเพิ่นนั่น
อ่า
อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพแต่ว่าเพิ่นเป็นน้องแม่เฮียงอยู่ศรีสะเกษอยู่อำเภอปทุมพรเนาะ
อ่าจ้า
อืมบัดนี้ พี่ชายเพิ่นผู้ที่ตายหั่นที่จริงแล้วเพิ่นตายด้วยสาเหตุอิหยัง
ก็ทุราเป็นพิษนี่ล่ะ
โอ้อืมเป็นพิษ
เป็นตายหลายปีแล้ว
อืมพิษสุราเรื้อรัง
จ้า
อ่าแต่ว่าในอันเอ่อในอันนั่นเพิ่นหันคืออ่าเพิ่นมาบอกหันว่าเพิ่น
ตายมาหลายปีแล้ว
เพิ่นเป็นผี ผีว่าตายอีก
มันว่ามันถึงยิ่งตาย
โอ
ก็เลยเอาว่ากับ้น้องก็เลยเว่าเอ้ยอ้ายคือตายแล้วตายอีก
โอ้
โอ้ยเสือมาตายคือตายซ้ำซ้อนแท้อ้ายก็ว่าจังซี่
โอ้ ตายสองเทื่อ
เออก็เลยว่าว่า เออคนก็เลยฮู้ว่าไอ้ไอ้เหี้ยงเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นฝันเพิ่นมาบอกข่อยฟังอยู่ว่า
อืม
ไอ้ ว่ามันอยู่เฮือนข่อยนะไปอยู่อยู่เฮือนหนูเนี่ย
อืมอืม
ไปอยู่เฮือนเฮือนหลังเก่าที่ต้องพ่อแต่แม่นะเพิ่นยกให้นะ
อืม เออ
เห็นพ่อกับเห็นพ่อกับบักเป้งเพิ่นมา มื้อนี้
เออ
น้องเขยน้องเขยก็เลยเอิ้นใส่พ่อลุง
เออ
ลุงว่าซั่นว่าอิหยังอิหยังเอาว่าซั่น ไอ้บักเป้งถูกยิงเพิ่นว่า
เออ
ไอ้มีไอ้เมียเพิ่นฝันนะเพิ่นมาเว้าให้ฟังตั้งแต่อาทิต้ย์อาทิตย์ที่แล้ว
โอ อืม
ก็เลยมันนี่เพิ่นก็มาเว้าให้ฟังว่า อ้ายถึงยิงมันเอ้าคือตรงกันแท้
อืม
นี่คือคือในความฝันแท้ว่าจังซี่
อ๋ออันนั้นคือความฝันของแม่เฮียง
จ้ามีความฝันเขาไม่เฮี้ยงแต่ว่าเรื่องจริงน่ะเพิ่นโทรคุยกัน
อืม อ๋อ
เป็นครึ่งชั่วโมงน่ะมื้อนี้
โอ้อันแม่แมทก็เลยว่าอั่นผีอิหยังคือโทรศัพท์ได้วะติ
เออก็ว่ามึงว่าอยู่ผีคือโทรศัพท์ได้ก็ว่ากูตกใจแล้วเนาะพี่ยังได้มาโทรศัพท์หาน้องหานุ่งว่าจังซี่
เออ เออ เออ
เออไอ้อ้ายคือนอนนี่ล่ะอ้ายคือนอนนี่ล่ะ
อืม
กูก็เลยว่าจะให้หวยเด้อซื้อเอาเด้ออีหล่าซื้อเอาพอได้ไปเฮือนเฮือนได้ซ่า
เออ อ๋อ
ว่าจังซี่
แหแห่งว่าเพิ่นเป็นห่วงหลาย
อ่า
เออเพิ่นก็เลยไปเข้าร่างแม่เฮียงเข้าร่างเอื้อย เออ
เขาลานเอ้ย
เออก็เลยโทร
ว่าแม่เฮียงนี่เพิ่น แม่เฮียงนี่เพิ่นเคยผีเคยเข้าเล่าน่ะ
โอ
แล้วก็สิลวงได้สิแม่
้ เออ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 
อือตั้งแต่เรา
อืม อืม
ไอ้นี่ผัวผัวเราตายแฟนเราตายน่ะนั่นล่ะ
เออครับ
ผีเข้าเราตลอดจ้ะ
โอ้
แล้วก็เลย
แฮะ อืม
มีร่างทรงมีหยังของเราเนี่ยน่ะมัน
เออเออเพิ่นเพิ่นแล้วก็เลยแห่งว่าผู้ใดอั่นคิดว่าสัมผัสกับเราได้นี่ก็สิเข้าเราได้ว่าเถาะ
จ้าจ้า
อืม
ติดออนไปเรื่อยสินะ
เออครับผมครับอืม
อ่าฮะ
อืม
เพิ่นก็บอกไป
ก็ได้ยินคร่าวๆมา
ก็ได้ก็เลยถามทุกดิบว่าเออเป็นจังได
อืม
ได้บุญได้หยังบ่เฮ็ดไปให้ได้อยู่
อืม
ได้ในได้ในเฮียงได้เลี้ยงอยู่เพิ่นว่าจังซี่พอได้กินอยู่
เออ เออ
ก็เลยว่า แต่ว่าอ้ายอ้ายนี่ล่ะ ว่าตายแล้วตายอีกเพิ่นว่าก็เลยว่าให้ฟัง
เอออืม
เออก็เลยเว้ากันเพิ่นก็ให้
โอ้ไห้สะอึกสะอื้นพู้นติ
เออเพิ่นก็เลยให้นำ
อืม อืม
ทีนี้ก็ว่าโอ้ยอ้ายคิดฮอดลูกฮอดเมียอ้ายแหมโอ้ยอ้ายเอ้ยเจ้าอย่าไปห่วงเขาดอกเขาสำบายแล้วเขามีครอบครัวเบิดแล้ว
โอ้ เออ
บ่ต้องไปห่วงเขา
อืม
เขาสำบายแล้วล่ะเจ้าไปผุดไปเกิดซะอ้ายเอ้ยว่าซั่นดอก
อืม
สิไปห่วงอีหยังว่าซั่นดอก
อืม
มื้อนี้ก็ถามเรื่องพ่อเรื่องหยังนำนี่ล่ะ
เออ
พ่อแม่ก็สำบายดีอยู่อ้วนสมบูรณ์อยู่ดอกเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
เห็นรับบุญรับรับบุญนำหยังกันบ่ล่ะอ้ายว่า
เออ
เพิ่นก็เว้าเพิ่นก็ไห้อึดสะอึดสะอื้นอยู่หั่นล่ะ
เออ
คือฮอดอีหล่าคือฮอดอีหล่าเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ
เออ
เอออย่าลืมเด้อเอื้อยอ้ายให้เราอย่าลืมเด้อ
โอ้เพิ่น
ซื้อเอาหนัก
เพิ่นเอาอิหยังล่ะมาให้
ซื้อเอาหนักๆเพิ่นว่าฮะ
เพิ่นเอาหยังให้
เพิ่นให้เลขให้เลข
โอ้เลข โอ้เพิ่นมาบอกเลขติ
จ้า มาบอกเลขซื้อเอาหนักๆเด้อเราว่า
อ๋อ โอ้ให้ซื้อหนักๆเลย
ก็ยังว่าจะ เอาหนักๆเด้องวดนี้แต่ว่าจั่งซี้เอาให้ซื้อบ้านซื้อซองเด้อเราว่า
โอ้ โอ้อืม
สามตัวเลยเราให้
โอ
เป็นยังว่าผีบอกคนคนบอกขึ้นเอาจังไดก็ยังว่า
้ โอ้
เอาแปลแปลให้ฟังนะ
เออเพิ่นเพิ่นบอกตัวใดล่ะ
บอกบอกได้บ่ล่ะมันสิเคลื่อนบ่
ได้บ่เป็นหยังคันว่ามันถูกแล้วบ่มีเคลื่อน
ติ
เออ
หนึ่งหนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
จ้ะ
มันก็ตรงๆบ่นั่นตัวเราสิไปอั่นแปลขึ้นแปลลงเฮ็ดหยัง
มันสิเคลื่อนบ่ล่ะ เอาเพื่อผีบอกคนคนบ่ขึ้นเด้
<laughs> มันบ่แม่นฝันเด้อันนี้เป็นเรื่องจริงเด้นี่
เออแม่นอยู่เรื่องจริงอยู่แต่ว่าบ่แม่นฝันตัวนี้
เออเออ
เราก็ย้ำเราย้ำอีกอย่าลืมเด้ออีหลาอย่าลืมเด้อไปบอกไอ้ไอ้เฮียนำเด้ออ้ายเขาล้างเพิ่นอยู่เขาล้างไอ้เฮียนอยู่บอกเอื้อยนำแน่ล่ะสักคำชักคำหนาบอกเอื้อยนำแน่บอกเอื้อยนำแน่
เออ โอ้ เออ เออเพิ่นย้ำคักแม่นบ่ตัวนี้เพิ่นเว้าดูเพิ่นเว้าดูอยู่บ่
เออคำซ้ำนี่บอกเอื้อย จ้าย้ำคัก จ้าเว้าเว้าหลายรอบเลยอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้ออีหลา
โอ้ อืม โอ้อย่าลืมเด้อหนึ่งสี่หกไปจั่งซั้นติ
ไปซื้อเอา จ้าอย่าลืมเด้อ
อืม อืม
อย่าลืมเด้ออีหลาอย่าลืมเด้อแล้วก็บอกแล้วก็ให้นำแหม
โอ้เทิงเว้าเทิงไห้
บ่จะว่า อ่า
อืม
ทั้งบอกทั้งไห้กันเลยว่าโอ๊ย
อืม
อ้ายกูก็คิดฮอดกูตัวเดียวว่ะ
เอออืมเพิ่น
มันก็เลย
เออ
อ่า
เพิ่นเว้าอิหยังอีกบ่บัดนี้หลังหลังจาก
อย่าลืมบอกเอื้อยเด้อ ก็บอกนี่ล่ะก็บอกเรื่องนี่ล่ะว่าอยู่อยู่สุขดิบนี่ล่ะ
โอ
จะได้เงินไปใช้หนี้ใช้สินเขา
้ เออ
เออแล้วก็ว่าสิ
เอออืมให้เพิ่นว่าให้ไปซื้อเอาหนักๆว่าติ
จ้ะให้น้ำหนักเด้อล่ะเด้อเราว่าเอาให้น้ำหนักเด้อพอได้ไปซื้อเป็นห้างเฮ็ดสั้นกลับไปอยู่บ้านเฮา
เออ อืม โอ้เพิ่นย้ำแต่หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หกนี่บ่
จ้ะโอ้ยหลายรอบเลยพี่เอ้ย
โอ้
หลายรอบหลายรอบคักก็เลยว่าเออก็เว้าแล้วก็เว้าเรื่องทุกข์ทุกข์ดิบกันไปธรรมดานี่แหละพี่น้องเนาะ
อืม อืม แม่น แม่น ถามหากัน
อืม
ถาม
ก็เว้าถามตามข่าวนี่ล่ะเป็นจังไดไปอยู่ทางปุ่นอยู่
อืม อืม
บ้านเขาเมืองเขาเนาะ
อืมแม่น
มันคือถึงบ้านเฮาบ่จังซั่นจังซี่โอ้ยสำบายก็เลยว่าไปอยู่กาฬสินธุ์เพิ่นมา
โอ้
อ้ายไปอยู่ไสอยู่กาฬสินธุ์อยู่
เออ
เอาพ่อแม่ดิพ่อแม่ก็อยู่กาฬสินธุ์อยู่ในถ้ำเพิ่นมา
โอ้ โอ้ อยู่ในถ้ำ
จ้าอยู่ในถ้ำเพิ่นว่าจังซี่
อ๋อ
พ่อกับแม่น่ะอยู่ในถ้ำแต่ว่าพ่อนี่เป็นทหาร
โอ้
แม่แม่น่ะถือศีลอยู่ในถ้ำเพิ่นว่าอ้วนขาวจนพูนเพิ่นว่า
โอ้ อืม
อ้ายก็อยู่ในพ่อกับแม่นั่นล่ะก็เลยพ่อได้อยู่ได้กินอยู่เพิ่นว่าอยู่กับพ่อกับแม่น่ะเพิ่นว่าจังซี่
เออ อืม
ก็เลยแหละบอกถามมันได้รับส่วนบุญบ่ได้อยู่
อืม โอ้ ได้รับส่วนบุญบ่
ก็ย้ำแต่คำนี่ล่ะเออ
ส่วนบุญที่ทำไปหาหั้นบ่
ก็ย้ำย้ำ จ้ะได้อยู่เอื้อยก็เฮ็ดให้อยู่เพิ่นว่า
อืม เออ
เอื้อยสองเอื้อยก็ให้อยู่ดอกเพิ่นว่า
อ๋อ คือเพิ่นได้นี่ได้ได้จากทางส่วนบุญเราเฮ็ดไปบ่
เพิ่นเฮ็ดให้ จ้ะส่วนบุญทั้งที่ทั้งเอื้อยทั้งไอ้เฮียงทั้งไอ้พี่สาวคนโตน่ะเฮ็ด
โอ
เฮ็ดให้เฮ็ด้ก็เอิ้นเอิ้นหาเพิ่นเพิ่นก็ได้เพิ่นว่า
โอ้อืม
ได้อยู่เพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าลูกกับเมียบ่เคยเฮ็ดให้หาจักเทื่อเพิ่นก็ให้อยู่เนาะ
เออ เออ
เพราะว่าลูกกับเมียเพิ่นก็ให้โลด
เออ
แล้วโอ้ยจะเป็นกับเขาต่ออ้ายเดี๋ยวข้อย
เออ
ทำบุญให้ดอก
เออ
จังได๋มันมีสวกเสื้อผ้าใส่บ่มีอยู่เพิ่นว่า
เออ
แล้วบ่มีก็มาเข้าฝันน้องเด้อว่า
อืม เออ เพิ่น เพิ่นเข้าฝันได้อยู่ติ
เฮ็ดมาให้ เข้าฝันหนูตอนนั้นหนูเข้าฝันหนูก็ถือเด้
ติ
เข้าฝันจ้า
อืม
บ่ช่วยมั่งเฮือนโลกน่ะเพิ่นเพิ่นคือสิว่ามีมั่งลงเฮ็ดหยังกูบ่มีหม้องอยู่เพิ่นสิว่าล่ะคือ
เออ
หลอกยังว่าปิ้นหูปิ้นตาใส่ยังว่า
โอ้
สิว่ากูบ่มีหม้องอยู่มึงสิมามั่งลงเฮ็ดหยังเพิ่นว่านั่นนะ
เออ ๆ ๆ
เฮือนก็มีคนอยู่เพิ่นตายแล้วก็บ่มีคนอยู่เลยน่ะเฮือนหลังนั้น
อืม อืม
ที่แรกน่ะ
อืม เออ
หนูแต่งงานแล้วก็มาอยู่กรุงเทพเลยก็ไปอยู่มาอยู่บ้านต่อ้ไป
โอ เออ
มันนี่ก็เพิ่นแต่งงานก็ให้เพิ่นอยู่กับลูกกับเมียเพิ่นไปนะเฮือนหลังนั้นน่ะ
อืม อืม
นี่เพิ่นก็เลยตาย
อ๋อ
ตายเพิ่นก็ไปอยู่หั่น
เออ
มันนี่ซุ่มป่าก็แบบปวกมันตึงมันหยังมีคนมึงแม่งเอ้ยระวังสิมาเอาลงซะลูก
เออ
ก็เลยว่าเออถ้าข่อยจะลงดอกป้าว่าซั่นดอก
เออ
ก็จังไดหลอกเฮ็ดหลอกใส่ปิ่นหูปิ่นตาใส่ยังว่า
โอ้
กับผู้เพิ่นนี่ล่ะ
อืม
แต่จะร้องให้หยังอ้ายบ่มีหม้องอยู่เพิ่นก็สิว่าคือ
เออ เอาบัดเพิ่นนั่น บัดเพิ่นสิไปนี่เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดนี่ติ
เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยอีหล่าอ้ายไปก่อนเด้อเขามาท่าเพิ่นว่า
โอ
อย่าลืมบอ้กเอื้อยแหน่เด้อล่ะบอกบอกเอื้อยเด้อระวังสิเขาล้างเขาอยู่เพิ่นว่า
เออ เออ
เออเขาล้างเขาอยู่นี่อีหยังมันนอนเพิ่นว่าอ้ายเลยเขา
อืม เออ เพิ่น เพิ่นย้ำอีกบ่
มันเขามันกำลังคุยโทษ
เออ เพิ่นย้ำอีกบ่ตอนเพิ่นสิไป
ฮะ
เพิ่นบอกเลขอีกบ่
ย้ำอีกก็ยังมาหลายรอบก็ยังอย่าลืมอีหล่าอย่าลืมเด้อ
เออ
เอาตัวนี้ล่ะอีหล่าอย่าลืมแล้วว่า
อืม
หนูก็ตกใจหนูบอกเฮ้ย
อืม
อ้ายกูมาหากูตัวนี่ว่ะ
เออ
มันแบบเป็นๆเลยตัวนี้เป็นจังดอก
เออ
มาเขาแบบเขาเขาร่างเอื้อยจังซี่นะ
เออ
มาคุยมาหยังกันคือจั่งร่างทรงจั่งซี้แหม
เออเออเออเพราะว่าแม่เฮียงเพิ่นเพิ่นเคยอั่นมีผู้นั้นเข้าผู้นี้เข้าเพิ่นดูเด้
บอกเออ จ้า
บัดนี้ก็เลยมีคนเข้าดูก็เลยเอ่อผู้นั้นก็เข้าได้ผู้นี้ก็เข้าได้นะ
นี่
อืม
เออก็เลยโทร
อืม
ก็เลยอุ๊ยโทรอย่าลืมโทรบอกเอื้อยเด้ออย่าลืมโทรบอกเอื้อยเด้อถ้าอ้ายออกจากร่างแล้วว่าซั่นว่า
โอ้อืม
อ้ายออกจากร่างเพิ่นแล้วไอ้เอื้อยแล้วตัวอย่าลืมโทรโทรบอกเอื้อยเด้ออีหล่าลืมเด้อ
อืม
บอกหัวเอื้อยนำ
เออ
ระวังสิ
เออหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หกนี่แหละบัดนี้
จ้า
อืม
เว้าอยู่หั่นล่ะ
เออ
อย่าลืมเด้อจะได้ไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแล้วว่า
อืม โอ
สิกลับไปอ้ยู่บ้านเฮาระวังสิ
เออเอาหนักๆเลยบัดนี้
เออเอาทั้งหนักเด้อน้องเอ้ยหนักๆเด้ออีหล่าเอาหนักๆอีหล่า
อืม อืม โอ้เอาอันนี้ก็คือเป็นอัน
ตอนตอน
อันแม่แมทแม่แมทบ่ได้ฝันเด้อครับเด้อแม็กคือแม็กก็
จ้า บ่ได้ฝัน จ้าจ้าจ้า
เออเพิ่นบ่ได้ฝันครับอัน อ้ายเพิ่นลงล่างแม่เฮียงโทรไปบอกน้องให้ซื้อเอาเลขตัวนี้ครับหนึ่งสี่หกตัวทันตัวเดียวว่าซั่นว่าครับพี่ครับผม เอฟ ซี ก็ไปตัดเลนสองตัวเอาเนาะครับเนาะอ่าก็ส่วนที่ว่าอ่าตัดเลนสองตัวขึ้นบนลงล่างน้ำแน่ครับเอาหัวขึ้นหัวลงน้ำแน่นะครับเด้อสีลงหายคือหนึ่งสี่หกตรงๆเลยครับพี่ครับเพราะว่าเพิ่นบอกมาสำนันเนาะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณแม่แมทได้หลายครับผมสวัสดีครับ
ขนลุก